จะมาสาธิตอีกท่าหนึ่งอันนี้เราจะมาบริหาร กล้ามเนื้อส่วนในเมจิขออธิบายหลักไว้นิดนึงนะคะเวลาสาวๆอยากจะออกกำลังกายเพื่อที่จะฟิตกล้ามเนื้อส่วนขาเนี่ยกล้ามเนื้อส่วนขาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ส่วนก็คือด้านหน้าด้านหลังที่ชอบเป็นเซลลูไลท์แล้วก็ด้านในซึ่งด้านในเนี่ยการที่เราจะบริหารส่วนด้านในเราต้องยืนกลางขาแล้วจังหวะที่เราทำ squat ให้ความรู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยมันไปอยู่ที่ปลายเท้าถ้าเกิดว่ามันไปมันให้น้ำหนักมันไปอยู่ที่ส้นเท้าซึ่งถ้าเกิดว่ามันอยู่ปลายเท้าอย่างนี้นะคะเราจะได้ส่วนนี้แทนแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการบริหารกล้ามเนื้อด้านในเพราะฉะนั้นเวลาเราลงเนี่ยให้ความรู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่ส้นเท้าของเรานะคะแล้วก็หลังอย่าโก่งอย่างนี้มากถ้าโก่งมากเราจะไม่ได้ต้องพยายามตรง ตรงอย่างนี้นะคะแล้วก็ยืน อันนี้เราจะได้กล้ามเนื้อส่วนในของต้นขานะคะที่มีปัญหาเวลาเดินแล้วมันก็จะเสียดสีกันสำหรับคนที่ไม่ค่อย firm มากนะคะส่วนถ้าเกิดเรายืนขาชิดกันแล้ว squat ความรู้สึกมันจะได้ด้านหน้า กับด้านหลังวันนี้เมจิจะมาอธิบายถึงด้านในนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันเมจิจะเพิ่ม option ด้วยก็คือเดี๋ยวเราจะมาได้ เราจะมาบริหารแขนส่วนตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งคนที่ไม่ค่อย firm มักจะมีปัญหาตรงนี้พอเราบริหารมากๆในตรงนี้มันก็จะ firm มากขึ้นนะคะตรงส่วนนี้นะคะเราก็จะได้กล้ามเนื้อที่ firm มากขึ้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเมจิจับเวลา สักประมาณ1นาทีโอเคเราทำอย่างนี้ค่ะเอาดัมเบลติดกันอย่างนี้นะคะแล้วก็น้ำหนักลงไปที่ส้นเท้าเริ่มค่ะ หายใจลึกๆตลอดเวลาถ้าไหนหนักก็ แล้วก็หายใจออกนะคะปั๊มลมตลอดเวลาอย่ากลั้นหายใจ น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้านะคะยืนปลาย ยืนกลางขาปลายเท้าชี้เฉียง45องศานะคะน้ำหนักอยู่ที่ ส้นเท้าไว้ค่ะ เอาดัมเบลถือติดกันอย่างนี้ไว้นะคะเราก็จะได้ส่วนแขนที่ firm ด้วย พยายามให้หลังตรง ช่วงที่ก้ม ทำเร็วๆเราก็จะได้การเผาผลาญที่เร็วขึ้น เอาละค่ะลองทำดูนะคะปลายเท้าเฉียง ก้มลงให้ความรู้สึกอยู่ที่ส้นเท้าไว้นะคะแล้วก็ ยกดัมเบลติดกันอย่างนี้ค่ะ โอเคลองทำดูค่ะ